สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะพามาดูทริคเล็กๆน้อยๆในการปลูกกุหลาบ ปลูกยังไงให้เขาเจริญเติบโตได้แบบต่อเนื่องแล้วก็เป็นเชื้อราได้น้อยลงนะคะ ดูอันนี้ก่อนเลย คือปกติแล้วอะถ้าหากเข้าช่วงหน้าฝนกุหลาบที่บ้านก็จะต้องมีใบเหลืองใบร่วงรากเน่าแล้วก็ตายไปหลายต้นแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้แทบจะไม่มีต้นไหนตายเพราะว่าลาลงเลยนะ แถมยังแตกใบแล้วก็ออกดอกกันพรึบพรับอย่างที่เห็นนี้เลย อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าเราทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการง่ายๆเลยก็คือเราจะไม่วางกระถางบนพื้นโดยตรงนะคะ เพราะว่าการวางกระถางบนพื้นโดยตรงเนี่ยมันจะทำให้ตรงใต้กระถางเขาอะชื้นแฉะแล้วก็ระบายน้ำได้ยากค่ะ ก็เลยจะหาพวกเศษกระเบื้อง เศษกระถางแตกเอามาลองเสริมตรงก้นกระถางให้เขาสูงขึ้นจากพื้นนะคะพอทำแบบนี้แล้วอ่ะในช่วงหน้าฝนมันก็จะช่วยให้เขาระบายน้ำได้ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะวางกระถางซ้อนกันแบบนี้หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินที่เขาบอกว่าขนาดกระถางมันมีผลต่อการเจริญเติบโตของกุหลาบ ถ้าหากกระถางเล็กเกินไปต้นเขาก็จะไม่โต แต่ถ้าหากว่าเราใช้กระถางที่มันใหญ่เกินไปเนี่ยความชื้นส่วนเกินเยอะก็จะทำให้เขาเป็นรากเน่าแล้วก็ไดแบ็กได้ง่าย แต่ว่ากูรูเขามักจะบอกว่ามันไม่จริงหรอก เพราะว่าเขาปลูกแล้วก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย เอาจริงๆคือเขาอะปลูกเก่งเนาะ เขาดูแลเป็นมันก็ไม่เป็นอะไรหรอก แต่สำหรับมือใหม่คุมปริมาณน้ำไม่ได้ปลูกไม่เก่ง อะไรๆมันก็ยากหมดแหละค่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า การซ้อนกระถางแบบที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้ช่วยในการป้องกันเชื้อราโดยตรงหรอกนะคะ แต่ว่ามันช่วยได้ในทางอ้อม คือเราจะปลูกกุหลาบใส่กระถางขนาดสิบนิ้วก่อน แล้วก็เอามาวางซ้อนไว้บนกระถางใหญ่ที่เราใส่เครื่องปลูกเอาไว้แบบนี้แล้วนะคะ มันก็จะช่วยล่อรากกุหลาบให้เขาหยั่งรากลงไปลึกๆลงไปในกระถางข้างล่างค่ะ รากเยอะ รากแผ่ไว ต้นก็เจริญเติบโตได้ดี คือเท่าที่ลองมาเนี่ยวิธีเนี้ยมันดีมากเลยนะ คล้ายๆกับการที่เราปลูกกุหลาบใส่กระถาง แต่ปล่อยให้รากเขาทะลุลงดิน รากส่วนหนึ่งมันจะอยู่ในกระถาง อีกส่วนก็จะหยั่งลงไปหากินข้างล่างค่ะ มันดีกว่าการที่เราปลูกกุหลาบต้นเล็กใส่กระถางใหญ่ทีเดียวเลย เพราะถ้าหากว่าเราปลูกกุหลาบต้นเล็กๆใส่ในกระถางใหญ่เนี่ย ในช่วงหน้าฝน ฝนมันตกเยอะ เราคุมปริมาณน้ำฝนไม่ได้หรอกค่ะ เครื่องปลูกมันก็จะชื้นตลอดเวลา ยิ่งกุหลาบต้นไหนที่เขาต้นเล็กๆแล้วมีรากน้อยนะคะ ก็จะยิ่งทำให้เขารากเน่าได้ง่าย อย่างเช่นต้นเนี้ย ตอนแรกเขาอยู่ในกระถางขนาด สิบห้า นิ้ว ไดแบ็กลงตลอดเวลา ยิ่งตัดก็ยิ่งดำ แล้วก็เป็นเชื้อราบ่อยมาก นี่ก็เลยขุดเอามาใส่ในกระถางขนาด สิบ นิ้วดูค่ะ ไม่รู้ว่าจะยังทันหรือเปล่านะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เห็นเหลืองๆนั่นคือใบของต้นมะยมนะคะ ไม่ใช่ใบของกุหลาบ เดี๋ยวจะบอกว่าไหนบอกว่ากุหลาบที่บ้านไม่เป็นเชื้อราไง แต่ทำไมใบเหลืองเต็มเลย อันนี้คือใบของต้นมะยมค่ะ ปลูกกุหลาบอยู่ใกล้ต้นมะยม ใบที่เขาร่วงเขาก็จะปลิวลงมาในกระถางนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเอามาให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ เผื่อว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วก็ขอให้กุหลาบของเพื่อนๆรอดผ่านฤดูฝนนี้ไปได้ค่ะ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงหน้าหนาว เราก็จะได้ดูกุหลาบสวยๆกันแล้ว เป็นกำลังใจให้คนปลูกกุหลาบทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ